แถวพ้นห่าง
งานเจ้าพ่อหมื่นศรีค่ะ
เป็นไงผู้นับแบ่งร้อยผู้หนึ่งนับแบ่งร้อยปานนี้กระบอก จนว่าย่อมจนว่าแพ้ตั้งไปไข่ตอกเจ้าอย่ามีสาธุเด้อมาสมุนมือนี้พบแต่ความสุข ทุกคนหลานเหลนครอบครัวเพื่อนเจ้าเอาให้รู้สมเขาอย่าปวดแขนเจ็บขาหูอย่าตัดตายอย่าป้าไก่แข็งเนื้อใหม่
งานเจ้าพ่อจ้ะมาเบิ่งนกพงศกรกันไปไปไป
โอเค ที่ประโยชน์เดือดร้อน
อะไร อะไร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 
อีเมไง เคยถูกจะไป
ไปมองสาดเฮาสักกันเด้อ แม่ยายพรเด้ แม่ยายพรอยู่ไส แม่ยายพรอยู่ไส งานเจ้าพ่อหมื่นศรีอำเภอแวงน้อยจ้ะ เอ้ย คนหลายหลายพี่น้อง นกพงศกร จ้าสวัสดีค่ะ ข่าวทางเดียวติ เบ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ผู้ใดผู้ใดเบิ่งเบิ่งแฟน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 หมอลำ จ้า นกพงศกรค่ะ
เอามันบ่ได้กวางไว้เด้
ถอดเกิบถอดเกิบ นี่จ้ะพี่น้องโอ้งานเฉพาะเมืองศรีอำเภอแวงน้อยค่ะ คนคนคน นี่ยัง เอาได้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  เออ ไปที่ละแก้ออก อันอันนี้เฝ้าเฝ้า บ่ได้กินข้าวมามากินข้าวอยู่นี่ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ ที่ แซ่บว่าว่าจะได้กินนอกบ้าน นี่จ้ะอุ้ยนี่อันนี้อันนี้อันอันนี้นี่นี่นี่ก็มากินข้าวมากินข้าวอยู่หน้าหมอลำจ้ะ หน้าห้านหมอลำค่ะ กินข้าวนอกบ้านกินข้าวนอกบ้าน พูดอ่ะอุ้ยหลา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 ยพี่น้อง จ้ะ เพิ่น เพิ่น
เอาเลยค่ะถ้าเบา
มานั่งนี่อันนั้นมานั่งพี่อย่าพอนมานั่งพี่นั่งพี่บ่ต้องแก้นิ่มอันนี้ จ้า เต้อยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่ล้นทับยวน
เต้นนกยวน อยู่ทางไหนนนกยวน
กอกอยู่ไหม
เออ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 ฟ้าพันกอกเต้
เออ นี่ล่ะ
แม่น มักไร มักให้คอยกระต้มให้กินรถแล้วคอยตัวว่าน้องคุ้ย ศูนย์นะคอยว่าสัน
เจ้ามักแล้วแม่
เออ
ได้พบปะนะครับ
คุณ เอฟ ซี ข่อยมาจากเมืองขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ
ให้เที่ยวมาด้วยความระมัดระวังแล้วก็
คุณ
นี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอ
อ่ะ เออ
เปิดงานการแสดงนะครับดนตรี
ขอบคุณค่ะ
เป็นลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ
อิ่มมาแล้ว
ขอเสียงปรบมือดัง
ขอบคุณหลายๆค่ะ มาจากเมืองขอนแก่น
ให้กับท่านประธานในพิธีนะครับ
จ้าขอบคุณหลายๆ
ครับสำหรับพิธีการมอบรางวัลต่างๆพิธีเปิดก็เสร็จสิ้นนะครับ
โอ้ค่ะค่ะขอบคุณหลาย ๆเด้ออาจารย์เด้อ
ก็ขออนุญาต